เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวกับทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธที่ทีมของเราไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ก่อนที่เขาจะมีการชูเสื้อจดปากกาเซ็นสัญญากับทีมของเราอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีด้วยกัน ซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2030 อย่างไรก็ตามสำหรับในเรื่องของเบอร์เสื้อที่มีการสอบถามกันเข้ามานั้น ในแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรก็ยังไม่ได้มีการระบุหมายเลขออกมา ซึ่งมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเราจะต้องรอให้หมดสัญญากับทางไนกี้ผู้สนับสนุนชุดแข่งปัจจุบันของเราเสียก่อนแล้วไปเริ่มต้นกับผู้สนับสนุนรายใหม่อย่างทางอาดิดาสที่สัญญาที่เซ็นกันเอาไว้นั้นจะมีผลเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ซึ่งนั่นก็จะเป็นกรอบเวลาที่เราจะได้รับทราบเกี่ยวกับเบอร์เสื้อของนักเตะใหม่ทั้ง 3 คนได้แก่ในรายของทางเชเรมี่ฟริมปง ฟอเรนเวียตและรวมถึงตัวของทางเคอร์เคสดังกล่าวข้างต้นตามลำดับถัดไป ขณะเดียวกันล่าสุดเราก็ได้เห็นทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรามีการออกมาชี้ชัดอีกด้วยว่าเกมนัดแรกที่เราจะได้เห็นตัวของทางเคอร์เคสลงประเดิมสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลนั้นจะมีกรอบเวลาอยู่ที่ช่วงใดกัน ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลมีกำหนดการที่จะเรียกตัวนักเตะกลับมาลงฝึกซ้อมรายงานตัวในช่วงปรีซีซั่นในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ขณะเดียวกันโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดแรกของทีมเราก็มีการกำหนดเอาไว้แล้วกับการลงเล่นเผชิญหน้ากับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ในวันที่ 13 กรกฎาคม หรือ 1 สัปดาห์หลังจากที่เรามีการนัดหมายรวมตัวกันของนักเตะทั้งหมด นั่นจะเป็นครั้งแรกที่เราจะมีโอกาสได้เห็นนักเตะทั้ง 3 คนดังกล่าวข้างต้นลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลของเรา ขณะเดียวกันทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ยังมีการชี้เป้าต่อไปอีกด้วยว่า จากการที่ตัวของทางเคอร์เคสจะได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นแบบเต็มๆนั้น มันก็มีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้คว้าตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดเปิดสนามในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่ทีมของเราจะลงเล่นเจอกับทางบอร์นมัธในการแข่งขันวันที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้ที่สนามแอนฟิลด์ของเรา ซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะเป็นการที่ตัวของทางเคอร์เคสจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟาบิโอ คาวาโยอดีตนักเตะของทีมเราที่เจ้าตัวเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 27.5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพของเขาในถิ่นคอมมูนิตี้สเตเดียมกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจ้าตัวมีความคาดหวังกันเอาไว้ และเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 19 นัดเท่านั้น แถมส่วนใหญ่ในจำนวนดังกล่าวข้างต้นนั้นยังเป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรอง โดยโอกาสที่เขาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดนั้นก็มีเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น นั่นจึงทำให้ปัจจุบันอนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนัก อย่างไรก็ตามตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคอีกเช่นเดียวกันก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศโปรตุเกสกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางคาวาโย และหากเจ้าตัวมีการย้ายทีมไปอยู่ที่นั่นเอง มันจะส่งผลดีทางอ้อมมาถึงทางสโมสรของเราด้วย เพราะตอนที่ทีมของเรามีการขายเขาไปให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดดังกล่าวข้างต้นนั้นลิเวอร์พูลก็มีการแนบเงื่อนไขที่จะทำให้เราได้ส่วนแบ่งค่าตัว หากพวกเขามีการขายตัวของทางคาวาโยออกไปอีกทอดหนึ่งด้วยเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่ง 17.5% ด้วยกัน ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นครอบครัวของทางคาวาโยเองที่นำโดยทางพี่ชายของเขา ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าเบนฟิก้ากำลังให้ความสนใจในตัวน้องชายของผมอยู่นะ และมันก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยใด ๆ เลยว่าน้องชายของผมเองก็อยากที่จะย้ายไปลงเล่นที่นั่นด้วยเหมือนกัน คาวาโยผู้พี่กล่าว มันเป็นสิทธิ์ที่เขาสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ และมันก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด เมื่อคุณประเมินจากสถานการณ์ณปัจจุบันอีกด้วย ผมคิดว่าตัวของน้องชายของผมนั้นน่าจะมีส่วนช่วยเหลือทางเบนฟิก้าได้เป็นอย่างมาก และจากค่าตัวที่มันมีกระแสข่าวออกมาจากทางสื่อของฝั่งประเทศโปรตุเกสก็ระบุว่ามันอยู่แค่ตัวเลขเพียงแค่ 10 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งนั่นถือว่าไม่ได้สูงเลยหากไปเปรียบเทียบกับคุณภาพของนักเตะในระดับน้องชายของผม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเรามีการเปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวของนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของเรากันไปตั้งแต่เมื่อ1ปีที่แล้ว ในตอนนี้เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายตามออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเอง เพราะอันที่จริงแล้วเขาเองก็เพิ่งจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 10 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 2.5 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันที่ 12.5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพของทางเคียซ่ากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหามากมาย ทั้งในเรื่องของสภาพความฟิตอาการบาดเจ็บและการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่ดุเดือด มันจึงทำให้ตัวของทางเคียซ่าได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมของเรารวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 14 นัดเท่านั้น และ 4 นัดในจำนวนดังกล่าวก็คือการลงสนามเป็นตัวจริง นั่นจึงทำให้ตัวของทางเคียซ่าเองตกเป็นข่าวอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการย้ายกลับไปสู่เวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีอีกครั้งแต่มีหลายสโมสรชั้นนำที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางอัสซูล่า นาโปลี งูใหญ่อินเตอร์มิลาน ปีศาจแดงดำเอซีมิลาน และแม้กระทั่งทางหมาป่าเหลืองแดง RS โรมาอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมา เมื่อทางโลเรนโซ เคียซ่าน้องชายของทางเฟเดริโกมีการอัพภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาใน IG Story ของตัวเขาเอง เป็นภาพขณะที่ตัวของเขากำลังฝึกซ้อมร่วมกับพี่ชายอยู่ในประเทศอิตาลีบ้านเกิดของพวกเขา จากภาพดังกล่าวข้างต้นจึงเป็นการโหมกระแสกับรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ จากทางฝั่งของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ที่ก็มีการออกมายืนยันโอกาสการย้ายกลับไปสู่ประเทศบ้านเกิดของตัวเคียซ่าอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดรอบนี้ ทีนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็นตัวของทางเคียซ่าไปลงเอยกับสโมสรใดกัน ซึ่งทีมที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งมากที่สุดณปัจจุบันก็คือทางนาโปลี หลังจากตัวของทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกของพวกเขามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า หากประสบความสำเร็จในการดึงตัวนักเตะกลับไปสู่ประเทศอิตาลีอีกครั้ง จะสามารถดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทางเคียซ่ากลับคืนมาได้อีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะเมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ก่อนหน้านี้ทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษเป็นคนออกมาเปิดประเด็นเป็นที่แรก นั่นก็คือรายงานข่าวที่มีการระบุออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเรากำลังมีการดำเนินการในการเจรจาเพื่อหวังที่จะเทคโอเวอร์ทางสโมสรเกตาเฟ่ในศึกลาลีกาของประเทศสเปน จุดมุ่งหมายในการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นก็เพื่อการสร้างเครือข่ายฟุตบอลขึ้นมาตามรูปแบบฉบับที่เราได้เห็นกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปหรือจากทางกลุ่มทุนเรดบูลและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักว่าทำไมทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจึงมีการไปตามง้อตามงอนทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาคนดังของเราให้กลับมาทำหน้าที่เป็น CEO ด้านฟุตบอลให้กับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ด้วยความหวังว่าจะให้เขาขึ้นมาเป็น head หัวเรือใหญ่ ในการดูแลภาพรวมทั้งหมดของเครือข่ายฟุตบอลที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาร่วมกัน ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าในประเด็นนี้ หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นความล้มเหลวในการเดินหน้าเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการขอซื้อทางสโมสรบอกโดสในประเทศฝรั่งเศส รวมไปถึงทางมาลากาในประเทศสเปน โดยตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปสามารถบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นกับทางเกตาเฟ่ได้แล้ว ซึ่งมูลค่าในการเทคโอเวอร์สโมสรในครั้งนี้จะอยู่ที่ตัวเลข 150 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 128 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งถือได้ว่าไม่แพงเลยกับการที่เราจะได้หนึ่งสโมสรเข้ามาเป็นสโมสรในเครือข่ายฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปดังกล่าว อันที่จริงแล้วเราก็ได้เห็นทางเจ้าของสโมสรเกตาเฟ่มีการออกมาประกาศล่วงหน้าไปแล้วว่า พวกเขามีความตั้งใจที่อยากจะขายสโมสรอยู่แล้ว แม้ว่ากำหนดการเดิมที่พวกเขาจะมีการตั้งเอาไว้ก็คือหลังจากปี 2027 เป็นต้นไป นั่นหมายความว่าการก้าวเข้ามาของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปในครั้งนี้ ก็เป็นแค่กระบวนการในการเร่งการขายสโมสรของพวกเขาให้เร็วขึ้นกว่าเดิม 2 ปีเท่านั้นเอง และมันจึงทำให้ดีลนี้มีความราบรื่นในเรื่องของการเจรจา และมันก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมามากขึ้นกว่านี้ต่อไปในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรา เพราะอย่างที่ทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปัจจุบันเขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียง 2 ปีเท่านั้น ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในวันที่ 30 มิถุนายนในปี 2026 จนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางโคนาเต้ก็ยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา และข้อเสนอล่าสุดที่ทางสโมสรมีการยื่นเข้ามาให้เขาพิจารณานั้น ก็ได้ถูกบอกปัดออกไปจากตัวของทางนักเตะเองแบบที่เรียกได้ว่าไม่มีเยื่อใยกันเลยทีเดียว นั่นจึงนำมาซึ่งกระแสข่าวว่าในตอนนี้ตัวของทางโคนาเต้นั้น พร้อมแล้วสำหรับการโบกมือลาจากทีมแอนฟิลด์ของเราไป และมันก็มีโอกาสที่เขาจะรอจนกระทั่งหมดสัญญากับทีมของเราเพื่อย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัวอีกด้วย ล่าสุดทางเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมาแฉเบื้องลึกเบื้องหลังในการเจรจาดังกล่าวข้างต้นเลยว่า ทางลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อไปแล้ว โดยเหตุผลหลักที่ทีมของเรามีการอธิบายกับตัวของทางนักเตะก็คือ หากเขาอยากจะได้รับเงินค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญ มันจะต้องไปอ้างอิงกับโบนัสตามผลงานของเขา เพราะหากเจ้าตัวทำผลงานได้ดี ก็เหมาะสมแล้วที่เขาจะได้รับเงินค่าเหนื่อยที่มีความเหมาะสม แต่ในทางตรงกันข้ามทางโคนาเต้กลับมองไปอีกทิศทางหนึ่งเลยว่าเขาอยากจะได้เงินตัวเลขค่าเหนื่อยพื้นฐานขึ้นมาอยู่ในระดับต้นๆของสโมสรเราอยู่ที่ระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรืออยู่ในระดับเดียวกันกับทางฟลอเรียนเวียร์ตซุปเปอร์สตาร์ดังคนใหม่ที่ทีมของเราเพิ่งจะไปคว้าตัวมาจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนและจะได้รับค่าเหนื่อยน้อยกว่าเพียงแค่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายของเขากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะ เดอะการ์เดียนระบุ มันเป็นที่เข้าใจกันว่าเขาได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปแล้ว ตัวของทางดาวเตะวัย 26 ปีนั้นผิดหวังกับโครงสร้างค่าเหนื่อยที่พวกเขามีการยื่นเข้ามาให้ตัวเขาพิจารณา และทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาก็พยายามผลักดันที่จะให้ตัวของทางนักเตะได้รับค่าเหนื่อยพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลมีการยื่นเข้ามาให้กับพวกเขานั้น พวกเขาเป็นเน้นหนักในเรื่องของโบนัสตามผลงานของทางนักเตะมากกว่า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้และอนาคตของเขากันไปแล้ว ข่าวต่อไปเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหนึ่งในคนที่มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้น ก็คือทางสแตนคอริมอร์อดีตดาวยิงของทีมเรา หลังจากเขามีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ถ้าตัวของทางโคนาเต้มีการเล่นแง่ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเช่นนั้น และในอีก 6 เดือนข้างหน้า หรือนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป มันจะทำให้สถานการณ์ของทีมเราเรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิม เพราะตัวของทางโคนาเต้จะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวก่อนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการตอนที่เขาจะหมดสัญญากับทีมของเราต่อไปตามลำดับ นั่นไม่ตามมุมมองของทางคอลลิมอร์แล้วทีมของเราควรจะชิงลงมือก่อนในการขายตัวของทางนักเตะออกไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลย หากไม่สามารถที่จะหาข้อยุติร่วมกันได้ อิบราฮิมาโคนาเต้ไม่เหมือนกับกรณีของทางเวอร์กิลฟานไดหรือทางโมฮัมเหม็ดซาลาในแง่ของความสำคัญต่อทีมนะ คอลลิมอร์กล่าว หากพวกเขาเสียตัวนักเตะรายนี้ไปผลกระทบมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาสมควรทำด้วย ผมคิดว่ามันยังมีปากกหลังที่เก่งกว่านี้อีกหลายคนในโลกใบนี้นะ ดังนั้นการเสียเข้าไปมันจะไม่ใช่จุดจบของทางลิเวอร์พูลเมื่อเป็นเช่นนั้นหากตัวของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ไม่ต้องการที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ และฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับทางสโมสรโดยมีการอ้างเหตุผลในเรื่องของโครงสร้างค่าเหนื่อยที่ทางลิเวอร์พูลมีการมอบให้กับเขา ซึ่งอันที่จริงแล้วถ้าเราลงไปดูในเชิงของรายละเอียดก็จะเห็นได้ว่าข้อเสนอที่ทีมของเรามีการยื่นให้กับเขานั้น มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ หากสถานการณ์มันไปถึงจุดนั้นจริง มันก็คงจะเป็นจุดที่ทางสโมสรคงต้องตัดใจในการปล่อยตัวเขาออกไป หลังจากฟังเรื่องราวของคนที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเราไปกันแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูหนึ่งในเป้าหมายคนสำคัญสำหรับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากหลายฝ่ายก็มีการออกมาเปิดเผยตรงกันว่า นี่คือเป้าหมายในฝันสำหรับทีมของเราสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางเลยก็ว่าได้ แต่ประเด็นปัญหาก็อยู่ที่ว่าการคว้าตัวเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในดีลที่ยากมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆ ดูเหมือนจะเริ่มมีความเป็นใจให้กับทีมของเราแล้ว มาตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Telegraph สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางนิวคาสเซิลกำลังหมายตาอยากจะเสริมทัพเอาไว้สู้ศึกการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ โดยที่พวกเขาเล็งไปที่ 3 นักเตะอย่างทางชูเอาเปโดร เจมส์แทฟฟอร์ด และทางแอนโทนีอีลังกา ที่ซึ่งพวกเขาทั้ง 3 คนนั้นมีค่าตัวรวมกัน 100 กับอีก 25 ล้านปอนด์ แต่ประเด็นปัญหาที่ทางนิวคาสเซิลต้องเผชิญอยู่ณปัจจุบันก็เป็นเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน ซึ่งเป็นสถานการณ์แบบเดียวกันกับที่พวกเขาเคยเจอมาแล้วย้อนกลับไปเมื่อ1ปีที่แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 12 เดือนก่อนนั้น ในตอนนั้นทางนิวคาสเซิลถูกบีบให้มีความจำเป็น จะต้องขายทางแอนโทนีกอร์ดอนออกมา เพื่อหาเงินเข้าไปปรับงบดุลทางบัญชี แต่ณเวลานั้นพวกเขาสามารถปล่อยนักเตะคนอื่นออกไปได้ก่อน จะมีการถอนดีลการขายตัวทางกอร์ดอนไปในที่สุด แล้วเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็กำลังกลับมาเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง นั่นจึงทำให้ทางเทเลกราฟมีการสรุปออกมาเลยว่า หนึ่งในหนทางที่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของพวกเขา ก็คือการขายตัวของทางอิซักออกมา ซึ่งจะทำให้พวกเขามีงบประมาณไปจับจ่ายใช้สอยได้แทบจะเรียกได้ว่าตามใจที่พวกเขาต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักของทีมเรากันไปแล้ว เราก็จะมาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงถึงจุดยืนของสโมสรเรากันบ้าง มาทาง Daily Express อีกหนึ่งสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า จากการที่ทางสโมสรของเรามีการทุ่มงบประมาณเกินกว่า 200 ล้านปอนด์ไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ กับการคว้านักเตะใหม่ไม่ว่าจะเป็นทางเชเรมี่ฟริมปอง มิลอสเคอร์เคส ฟลอเรียนเวียตและอาจจะรวมถึงตัวของทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่เข้ามาร่วมทีมนั้น มันจึงทำให้ทีมของเราจำเป็นต้องมีความระมัดระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยในช่วงที่เหลือของซัมเมอร์นี้ ดังนั้นการที่ทางนิวคาสเซิลมีการตั้งค่าตัวของทางอีซักเอาไว้อย่างต่ำ 150 ล้านปอนด์จึงทำให้ทีมของเราอาจจะวางแผนในการขายนักเตะสตาร์ดังหลายคนออกจากทีมไป เพื่อระดมทุนมาซื้อตัวเขาดังกล่าวข้างต้น ซึ่งทาง Express ก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้นักเตะ 5 คนที่อยู่ในข่ายที่จะถูกปล่อยตัวเพื่อหาเงินมาซื้อตัวทางอิซักในครั้งนี้จะประกอบไปด้วย 1 คือตัวของทางดาร์วินนูนเยส ที่ได้รับการคาดหมายว่าจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรของเราไปเป็นคนแรก อันดับที่ 2 ตามมาก็คือในรายของทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่ทางฝั่งของทางนิวคาสเซิลก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่า พวกเขาก็ให้ความสนใจในตัวดาวยิงวัย 28 ปีรายนี้อยู่ด้วย และจากการที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงปีหน้า การปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้จึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย คนที่ 3 ก็คือตัวของทางหลุยส์ ดิอาซที่กำลังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนัก และเจ้าตัวเองก็ไม่พอใจกับการที่สโมสรของเราไม่ยอมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอย่างที่เจ้าตัวต้องการตามภาระค่าเหนื่อยที่ปัจจุบันเขามองว่าได้รับน้อยจนเกินไป คนที่ 4 ก็คือทางจอเรลคอนซาซึ่งเรากำลังจะปล่อยตัวเขาออกไปอยู่แล้วให้กับทางไบเออร์เรเวอร์คูเซนและคนสุดท้ายก็คือทางแอนดรูโรเบอร์สันที่เราก็น่าจะขายเขาทิ้งไปด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ได้แบ็กซ้ายตัวใหม่อย่างทางมิลอสเคอร์เคสเข้ามาแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ